คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ด้านหลังอยู่นี่โอ้โห ทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่บาสพาคุณผู้ชมนั้นมาชมกับสวนผลไม้ครับต้องบอกว่ามีผลไม้เยอะมากเลยและเจ้าของที่จะมาเล่าเรื่องราวดีแบบนี้ให้เราฟังนะครับอยู่ด้านข้างนี้แล้วนะครับพี่รีพัชรีสิริชนะครับสวัสดีครับโอ้โหอย่างแรกก่อนเลยร้อนไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ร้อนค่ะ
นี่ขนาดช่วงสายๆเนอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
จังหวัด
จังหวัดปราจีนบุรี
ที่นี่มีผลไม้อะไรบ้างครับที่เราปลูก
มีทุเรียน มีเงาะ มีมังคุด
ครับ
มีส้มโอ มีลองกอง
ฟักแฟงแตงโมชโยโหหิ้วมี <laughs> หมดเลยปลูกหมดเลยรู้จักรายการเราได้ไงเอ่ยพี่ดี
<laughs> รู้จักผ่านโซเชียลค่ะ
ผ่านโซเชียล
ใช่
ตอนแรกเข้าไปดูในไหนเอ่ยโซเชียล
ใน Facebook ค่ะ
เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเจอขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบสะดุดบ้างไหมเฮ้ยมันคืออะไรยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็สะดุดว่าแบบมันดียังไงทำไมมันถึงคนเขานิยมใช้กันเยอะจัง ทำไมมันถึงได้ผลผลิตไวแล้วมันทำไมถึงตัวเดียวจบ ก็เลยลองเอามาใช้ดูใช่
สั่งซื้อเป็นเซตไหนมาเอ่ย
เซ็ต
เม็ดฟู
เม็ดฟูค่ะ
ครับผมเม็ดฟู
เม็ดฟู
แล้วไงเอ่ย
แล้วก็มาลองใช้นี่แหละ
ลองใช้เลย
ใช่
ขั้นตอนการผสมอะไรนี่ยุ่งยากไหมเอ่ยพี่ลี
ไม่ค่ะไม่ยากเลย
หรออย่างพี่ลีเนี่ยคือใช้สูตรยังไงบ้างน้ำกี่ลิตรเม็ดฟูกี่เม็ดยังไงในการทำแต่ละครั้ง
เม็ดฟู เม็ดฟู1เม็ดแล้วก็ใส่ขวด น้ำอัดลมอ่ะ1.5 ลิตร
ครับ
อันนั้นอ่ะเพื่อที่จะมาแบ่งใช้ในครั้งต่อๆไปอีก4ครั้ง
ก็คือให้มันเข้มข้นแสดงว่าขวดน้ำอัดลมปกติ
ใช่ค่ะ
1.5 ลิตรเนี่ยแบ่งได้เป็น
ใช่
4 ส่วน
ใช่
เอาละอันนี้คือสูตรพี่ลีเลยนะแล้วไงต่อครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปผสมใส่ถังฉีดยาขนาด16ลิตร แล้วก็เอาเขียวขจีเนี่ยใส่ลงไป
ที่เราผสมไปแล้ว
ใช่ค่ะ
16 ลิตรเนี่ยฉีดได้มากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ก็ได้เยอะอะได้แบบ ถ้าป่าเนี้ยก็จะหมดเลยอะค่ะ
หมดเลยเท่ากับว่ามันประหยัดมากนะ
ใช่ค่ะ ประหยัดค่ะ
เรามีระยะห่างยังไงบ้างในการฉีดแต่ละครั้งต่อกัน
อาทิตย์หนึ่งเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ใช่
อาทิตย์เว้นอาทิตย์และฉีดนี่อันนี้แหละคือเป็นสูตรเป็นเคล็ดลับเลย
บางทีก็ 2 อาทิตย์เพราะว่ามันเห็นผลน่ะ เราก็เลยแบบเอออีกอย่างหนึ่งมันไม่มีแมลงรบกวนใช่ป่ะปกติอะไอ้ที่ฉีดอะมันจะมีแมลงรบกวนเราก็จะใส่ฆ่าแมลงเราจะใส่ไอ้ตัวกำจัดศัตรูพืชพวกเชื้อโรคเชื้อราอะไรลงไปเพิ่มใช่คือแบบเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยจะมาแบบ
เยอะมาก <laughs> จริงว่า
โอ้
ผสมเงี้ยเหรอ
จริงคือแบบมาคนเดียวแล้วก็แบบอย่างเงี้ย แบบงงมากเลยแต่ถ้ามาเจอเขียวขจีปุ๊บ คือซองเดียว
อยู่
ก็จบเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเป็นชาวสวน
เลย <laughs> เอามาทีนี้ที่พี่ลีบอกว่าพอใช้แล้วมันเห็นผล ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยไหม
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอะค่ะ
เห็นผลคือเห็นอะไรบ้าง
เห็นแบบยอดมันพุ่งขึ้นอ่ะมันทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะเอาผลิตเอาสินค้าตัวนั้นอะออกขายได้ไวขึ้น
ยอดพุ่งขึ้นนี่คือพุ่งยังไงพี่
มันยืดอ่ะมันยืดอ่ะตัว
อย่างเช่นใบหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มัน อย่างนี้ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยมันจะแตกใบใหม่ไวแล้วก็จะติดดอกเยอะด้วย
ครับ
สังเกตได้เลยว่าติดดอกเยอะปีนี้คือติดดอกเยอะมาก
ซึ่งจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆที่ไม่ได้ใช้เขียวขจี
ใช่ ใช่ค่ะช้ากว่าปกติแต่
ช้านี่คือช้ายังไงพี่
มันจะถ้าคนอื่นเขาติดกันแล้วอันเนี้ยมันก็ยังไม่ติดใช
เรายังไม่ติดโอ่้เป็นแบบอีแก้วล็อกเกอร์อย่างเงี้ย
แล้วมันมีไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือปีเนี้ย
เออ
ไอ้นี่ไอ้มะยงชิดตอนแรกอะปีนี้คิดว่าจะไม่ได้กิน
เฮ้ย เออเออ
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใช้เขียวขจีใช่ไหมพอปีนี้แหละปีนี้มาใช้อันนี้คืออยากจุดขายมากเลยติดแล้วก็ได้กินปีนี้ได้กินทุกต้นเลย
ครับ ติดแล้ว เฮ้ย
จริงๆอันนี้พูดจริงๆแต่ว่าเสียดายมาไม่ทันตอนที่มันติดไงปีนี้ได้กินเยอะ
อ่า พูดทำไม
ปีนี้ได้กินเยอะ <laughs> อันนี้แหละที่อยากอวด
เออเออ
ที่สุดเลยเพราะว่าแบบ คืองงไงว่าปีนี้ได้ทานเยอะมากได้เยอะแล้วก็แบบได้แบ่งปันบ้านข้างๆด้วยอะไรแบบเนี้ยถึงเราไม่ได้เหลือขายแต่เราก็ได้เหลือกินเหลือแบ่งปันเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่า
ครับ อืม อืม
ทึ่งอะว่าทำไมมันฉีดไป2 ครั้งเองใช่
ครับ เออมันขึ้นเลยเนอะ ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบมาว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นกลับมาเจอเขียวขจีแล้วใช้แล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงพี่รียืนยันให้ฟังหน่อย
ก็แตกต่างค่ะมันทำให้ผลผลิตอะแบบมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นอะเห็นป่ะแบบ
อืมอืมอืม
ว่าจากที่เราแบบ ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างแล้วมันก็ได้น้อยไงไอ้พวกใบมันน้อยไงแต่ทีเนี้ยใบมันเต็มแล้วมันก็แตกยอดไว
อ่า
อย่างไอ้ต้นลำดวนเงี้ยมันจะเป็นไม้โตช้าอยู่แล้วแต่ว่าเราฉีดอันเนี้ยไปอ่ะหนึ่งหนอนอ่ะไม่กินใบไม่กินใบเลยชัดๆเลย
ครับ ซึ่งเราเห็นได้เลย
เห็นชัดๆเลยว่ามันไม่กินใบแล้วก็มันก็แตกยอดใหม่ไวด้วยประทับใจมากเลยค่ะ
อืม อืม
มันไม่เสียเวลาที่ต้องแบบไป เราต้องไปเสี่ยงกับสารพิษกับยาฆ่าแมลงอีกอะเรามีตัวเนี้ยตัวเดียวก็จบเลย
อืม ถ้ามี10คะแนนให้เขียวขจีและรายการเรากี่คะแนน
10 คะแนนเต็ม
เย้สุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับมองกล้องได้เลยครับ
<laughs> ก็อยากฝากที่ใครยังไม่ได้เปิดใจลองใช้เขียวขจีนะคะเพราะว่ามันลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะ ทำให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากที่แต่ก่อนคิดว่าจะตัดทิ้งต้นมะยงชิดแล้วเนี้ยยังคิดว่ายังลองเอาเขียวขจีเนี่ย มาฉีดดูอะค่ะแล้วก็ได้ผลผลิตตามที่ต้องการจริงๆค่ะ วันนี้ก็รู้สึก โชคดีมากที่ได้มาเจอเขียวขจีที่ทำให้มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายเราด้วยเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรเลยค่ะใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีเม็ดฟู่